มันยังถึงนั่งใจ ที่เรา ไอ้ที่ขายน้ำโคกอยู่หน้าวัดป่าเนี่ย ที่ขายขนมโคกอยู่
เยี่ยมมาหน่อย
ที่ขายขนมโคกอยู่หน้าวัดป่า
เออเยี่ยมมาหน่อยเป็นหยัง
แล้วว่าอัน เราขายโคกพร้อมเนี่ย แล้วว่าเอา มาจังไหนจังแลน้ำคน
ขายโคก ขายน้ำขวด
ขายขนมโคก
แล้วเฮ็ดขนมโคกยามมื้อแลงนี่ไหม
เออ
มันฮ้อนนี่ไหม
เออ เฮ็ดขนมโคกก็ขายโคกนี่ไหม ขายเป็นแก้ว
โอ้ยยายทางพุ่นทางวัดป่าอย่าขวัญ
เออ
เขาขายขนมปักบัวว่าแม่นบ่
ขายขนมโคก
มองไอ้เคฟปิ้งไก่นี่บ่นี่
บ่
แต่ทางพุ่นเราขายขนมครก
ทางเลี้ยวไปหาอีเคเห็นไหม
เออเราขายขนมฟักบัวนะแต่เก่า
บ่ขนมโคก ขายขนมโคกกับโคก